ตึ๊ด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 อืมปากกาเต็มไม้เต็มมือ อ่ะ เราลองวาดรูปดูก่อนนะสำหรับคนที่อ่านโจทย์ละ อ่ะคราวนี้ วัตถุก้อนหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง คงที่ในห้าวินาทีแรกใช่ไหมคงที่ แสดงว่า ช่วงแรกเนี่ย ความเร่งเป็นไงไม่เท่ากับ ศูนย์ อันนี้เวลาในช่วง เท่ากับห้าวินาทีแรกโอเคเนาะ แล้วต่อมาอีกห้าวิ A ตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย A เท่ากับ
ศูนย์ครับ
ศูนย์เวลาอีกเท่าไหร่
ห้า
ห้าวิโอเคนะครับ อ่ะวัตถุก้อนหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ในห้าวินาทีแรกอ่ะช่วงนี้ เคลื่อนที่ได้ระยะทางคือเท่าไหร่ หนึ่งร้อย
ร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า เมตร ต่อจากนั้นเคลื่อนที่ด้วย ความอะไรความเร็วคงที่ v เท่ากับ a เท่ากับศูนย์โอเคนะ เคลื่อนที่ได้ในเวลาห้าวิได้ระยะทางเท่าไหร่
สองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรจงหาความเร็วต้นและ ความเร่งของวัตถุนี้โอเค มาดูเลยมาดู A เป็นศูนย์แสดงว่าความเร็วในช่วงนี้เนี่ยเป็นไงกันเนี่ย อ่า v ตรงนี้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 เป็นยังไงกัน เท่ากันหมดใช่ไหมครับ v เท่ากันหมดแสดงว่าสูตรหนึ่งอย่าลืมเลย ถ้า a เป็นศูนย์ v เท่ากับ s ส่วน t อ่ะหา v s เป็นเท่าไหร่ สองร้อย เมตร เวลาคือ
ห้า
ห้า ตัดตัด เท่ากับ ยี่สิบอ่ะไม่ใช่เท่ากับเท่าไหร่
สี่สิบครับ
สี่สิบเมตรต่อวินาทีแสดงว่าความเร็วทุกๆจุดบนนี้คือเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบเมตรต่อวินาที แต่เขาได้ถามหาความเร็วปลายไหม ไม่เขาถามหาอะไรครับ
เอาเริ่มต้นครับ
ถามหาความเร็วต้นคือความเร็วนะ จุดนี้ใช่ไหม u เท่ากับเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่า v ตรงนี้คือ สี่สิบ อ่ะแสดงว่า v ตรงนี้ก็ต้องเท่าไหร่ด้วยนี่ที่จุดนี้พอดีเลย
สี่สิบครับ
ใช่ครับ v ตรงนี้ก็เท่ากับ อ่ะ ดังนั้นแล้วถ้าเราต้องการหาความเร็วต้น อ่ะ รู้ v แล้ว v เท่ากับ สี่สิบ a ยังไม่รู้ u ยังไม่รู้แต่รู้อะไรรู้ t เท่ากับห้ารู้ s เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอ้ยหา u ได้แล้วเนี่ย s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณอะไร
สี่
t s คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า u เป็น ไม่รู้ v คือ
สี่สิบ
ส่วนสอง t คือเท่าไหร่
ห้า
อ่า
ตัดตัด
อ่าเดี๋ยวเอาห้าไปหารใช่ไหมถ้าห้าไปหารเอาสองขึ้นไปคูณ เป็นเท่าไหร่เป็น สองร้อยห้าสิบหาร ห้าเป็นเท่าไหร่
ห้าสิบ
แสดงว่า u เท่ากับเท่าไหร่
สิบ
อ่าตอบไปแล้ว คำถามแรกคือ u ตรงนี้เท่ากับ
สิบ
เมตรต่อวินาที ความเร่งความเร่ง
หก
ความเร่งง่ายมาก v เท่ากับ u บวกอะไร at v เป็น สี่สิบ u เป็น
สิบ
สิบ a ใช้เวลาไปเท่าไหร่เนี่ยช่วงนี้
ห้า
อ่า
สิบ
ย้ายไปลบเป็นสามสิบ ย้ายห้าไป
หาร
หาร เท่ากับ
หก
หกเมตรต่อ
วินาที
ทีกำลังสองโอเคนะ โอเค